สวัสดีครับ เอฟ ซี บ่าวน้อยทุกคนด้วยครับมื้อนี้ก็สิพามาใส่ตุ้มปลาไหลด้วยครับพี่น้องครับจะเป็นมาซ้ำไม้เดิมครับพี่น้องครับ ไปติดตามรับชมด้วยครับว่าจะใส่แบบไหนครับเดี๋ยวจะใส่ให้เบิ่งจักสองสามหลังด้วยครับพี่น้องครับไปเลยครับพี่น้องครับ นี่ก็จะเป็น <coughs> ใส่นิ่มต้มด้วยครับพี่น้อง ใส่นิ่มต้มครับ ปลานิ่มต้มครับพี่น้อง แล้วก็เอาผมจะเอา อันนี้สูตรของผมด้วยครับพี่น้องครับ ผมจะเอาใส่เดือน ท่าหมกปากครับพี่น้อง ครับผมแบบนี้ครับเจ้าละครับ เงี้ยป่าใส่เงี้ยป่าต้มครับปลานิ่มต้มครับพี่น้อง แต่งข้างล่างดีๆก็เด้อครับพี่น้อง แต่งข้างล่างดีๆก็แล้วก็วางลงเลย แล้วก็เอาหญ้าโปกครับพี่น้อง อำพรางสายตาคนครับ เดี๋ยวเขาขโมยเอาครับ เสร็จแล้วครับพี่น้องครับ มือนี้ก็ใส่ตุ้มดักปลาไหลครบแล้วเด้อครับพี่น้องครับมือนี้ลงสิบเอ็ดหลังครับพี่น้องครับไปติดตามรับชมอื่นเช้าเด้อครับพี่น้องครับ กลับบ้านแล้วครับผมไปแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีช่วงเช้าเด้อครับพี่น้องครับ กสิพามายามตุ้มดักปลาไหลที่ใส่ไว้เมื่อวานนี้เด้อครับพี่น้องครับ ไปลุ้นกันเลยครับพี่น้องครับว่าจะได้ บ่ครับมื้อนี้ครับไปเลยครับพี่น้องครับผมไปครับพี่น้อง ลุ้นกัน อีกครับ ไปครับพี่น้องลุ้นกันอีกครับผม นี่เขาก็ใส่อยู่นี่อีกหลังหนึ่งเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าใส่ทางนี้สามหลัง นี่ครับ นี่ครับ บ่ถือครับพี่น้อง บ่ถือครับ บ่เข้าครับพี่น้องครับ บ่ถือ โอ้เอาละครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับตัวนึงครับผม ใหญ่เลยครับพี่น้องหมักใหญ่เลยครับผม เอาละครับพี่น้องครับ เอาละครับผม ตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง ใส่สวยครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องรุ่นเลยครับผม ว่าเขา ว่าเขาครับพี่น้อง ว่าเขาครับผม เดี๋ยวมาสรุปให้กันเบิ้งด้วยครับพี่น้องว่าได้ยักตัวครับ ก็ได้ตัวหนึ่งครับพี่น้องครับใส่กำลังงามอยู่ครับพี่น้องครับ ใส่กำลังงามพอดีเลยครับผม ได้ตัวหนึ่งครับพี่น้อง ก็มีมือหมานมือบ่หมานเนาะครับพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องบ่าวน้อยพาเลาะในเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะได้เฮ็ดคลิป ดีๆมาให้นำเสนอให้พี่น้องได้รับชมครับ สวัสดีครับ
Yeah. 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 Yeah.